ในช่วงรายการของ Tech by John หรือว่า Tech by Justin นะครับ ก็คือเราได้พูดถึงเรื่อง AI เยอะเหมือนกันนะครับ มีเกี่ยวกับเรื่องเดือนนี้เราพูดถึงว่า AI เขา ซึมเศร้า เพราะว่ามนุษย์ไป ป้อนคำหยาบคายหรือพูดไม่ดีกับเขา ครั้งเนี้ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราเอาอีกแล้วเราไปทำร้ายเพื่อน AI ของเรา เพราะครั้งเนี้ยเรากำลังจะไปป้อนยาเสพติดให้กับ AI นะครับ
ด้วยความที่เราก้าวหน้ากันมากนะลูกกับ Technology AI ในปัจจุบันนั้น ทำให้เราสามารถเห็นปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้ที่ถูกนำมาใช้ในงานได้ทุกๆด้านเลย แต่จะมีใครบ้างล่ะ รวมถึงลูกด้วยหรือใครหรือท่านผู้ชมเนี่ยเคยคิดไหมครับว่าเมื่อไม่นานมาเนี่ย AI นั้นจะต้องถูกนำมาใช้รับฟังคนที่เมายา ใช่ครับ นั่งฟังความรู้สึกของมนุษย์เรานี่แหละครับ ซึ่งงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยของ 2 นักวิจัยและจิตแพทย์ที่ชื่อว่า Daniel S. Baron และ Richard A. Friedman ซึ่งต้องการทำความเข้าใจผลของยาทั้งหมด 27 ชนิด ที่มีผลต่อสมองและสุขภาพจิตของเรา เป้าหมายของทั้งสองคนนะครับทำโดยการทดลองให้ AI ศึกษาเป็นรายงานครับ ที่เขียนขึ้นโดยผู้ใช้ยาที่มีผลทางประสาทร่วมกัน 7,000 ชิ้นนะฮะผลลัพธ์คืออย่างนี้ งานวิจัยนี้เนี่ยช่วยให้นักวิจัยค้นพบการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นของภาวะซึมเศร้า แล้วก็ภาวะวิตกกังวล รวมไปถึง PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder ซึ่งก็คือภาวะป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรงได้ ถึงแม้ว่าหัวข้อวันนี้เราจะพูดถึงการมานั่งฟังคนเมายา อาจจะฟังดูเป็นประสบการณ์ที่ ไม่ค่อยที่จะอภิรมย์นัก แต่เห็นได้เลยครับว่า การนำ AI มาใช้งานในรูปแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
เรื่องนี้ผมชอบนะครับ เรามาถึงจุดที่เราไม่ต้องมาทดลองกับมนุษย์และกับคนที่เสพติดยาหรือโรคอื่นๆ เราใช้ AI เป็นหนูทดลองแทนได้แล้วครับ เพราะว่าการทดลองเรื่องเสพติดยาหรือเรื่องโรคอื่นๆอ่ะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตอนเรามาทดลองกับมนุษย์ได้ ซึ่งคราวนี้มันก็อาจจะ safe ขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการทดลองกับ AI จะเป๊ะขนาดไหนนะครับ แต่ว่ารู้แน่นอนว่า safe กว่ามาทดลองกับมนุษย์นะครับ